พยากรณ์อากาศประจำเดือนมกราคม 2569 เดือนนี้ประเทศไทยตอนบนยังคงมีอากาศหนาวเย็นโดยทั่วไปและมีอากาศหนาวจัดบางแห่งในบางวันโดยเฉพาะตอนบนของภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกยังคงมีอากาศหนาวเย็นสำหรับบริเวณยอดดอยยอดภูรวมทั้งบริเวณเทือกเขาจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด กับมีน้ำค้างแข็งบางวันเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนยังคงแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนเป็นระยะระยะส่วนภาคใต้จะมีฝนลดลงแต่ยังคงมีฝนตกชุกบริเวณภาคใต้ตอนล่างโดยเฉพาะฝั่งตะวันออกตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไป กับจะมีฝนตกหนักบางแห่งสำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังแรงบางช่วงคลื่นสูง 2-4 เมตรส่วนทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรเนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้โดยจะมีกำลังแรงเป็นระยะระยะประกอบกับจะมีร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนล่างในบางช่วงคาดว่าปริมาณฝน โดยรวมประเทศไทยตอนบนจะต่ำกว่าค่าปกติประมาณ 30-40% ยกเว้นภาคเหนือที่มีปริมาณฝนรวมใกล้เคียงกับค่าปกติส่วนภาคใต้ปริมาณฝนโดยรวมจะสูงกว่าค่าปกติประมาณ 30-40% สำหรับอุณหภูมิเฉลี่ยจะใกล้เคียงกับค่าปกติเกือบทุก ภาคเว้นแต่ภาคเหนืออุณหภูมิเฉลี่ยจะสูงกว่าค่าปกติข้อควรระวังในเดือนมกราคม69นี้มักจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนจากประเทศพม่าผ่านประเทศไทยตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงบางแห่งและอาจมีลูกเห็บตกลงได้บางพื้นที่ขอให้ประชาชนติดตามข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะคะคลิปนี้แอดมินลาไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบพระคุณมากๆที่รับชมรับฟังยังไงฝากกดติดตามให้ด้วยจ้าขอบพระคุณค่ะ